ขัดอะไรอีกอะ
ไม่ขาดไม่ขาดอันนี้คราฟอันนี้คราฟ
<laughs> ไม่ใช่เขาอาจ <laughs> โอ้งานครับพูดเพราะเนี่ย
คราฟ
อยากดูพวกทำโมเดลจิ๋วอะ
จัดไป
<chuckles>
เดี๋ยวจิ๋วแบบไหนเอ่ย
พวกเป็นสถานที่อะไรเงี้ยเป็น นะ เป็นพวก ไดโอรามาขอขอพิเศษหน่อยยายอะไร
อะไรอะไรนะ
เดี๋ยวอะไรมากของของพิเศษหน่อยใหญ่
นี่ทำไมเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลมันแพงจังวะ
นี่แนทจีโอเลยนะวะ
อันไหนแบบเฟี้ยวๆอ่ะ
อันนี้น่าจะเฟี้ยวแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ทำให้เห็นตอนทำเปล่า ก็เหมือนเคยเห็น อยู่ว่า
Behind the curtains
แม่งทำ ละเอียดมากเลยนะวะ
are all the, the mechanisms to, to make it run. Same with the diorama. If you
เอออันนี้ไม่ดูเดี๋ยวห้านาทีอ่ะอาจจะเพิ่ม อ่ะเล่นอัตโนมัติไปให้ พอ เอ เอฟ เค ไป
อ้าว
เดี๋ยวมาอ่ะ
ไปไหนวะน่ะ
แต่ทอดไข่
แปรงฟันออกไปแล้ว
สอดไข่ เอออยากทำแบบนี้มากเลย
มันก็ต้องเริ่มจากอันเล็กๆก่อน
โคตรยากอะมันต้องมี ทรี ดี Printing ด้วยป่ะเนี่ย
ไม่ต้องดิเมื่อก่อนมันไม่มีมันก็ใช้โฟมคราฟเอาไง
เนี่ยมันใช้อะไรอ่ะเนี่ย
ที่บอกกันตอนแรกเมื่อกี้
แต่สะพานเมื่อกี้กูแม่งเหมือน ทรี ดี Printing เลยนะเว้ย
ถ้าดีๆอย่างง่าย กูกอมันทำไมมันเร็ววะ
<chuckles>
ดูเร็ว
เราก็เร่งให้ไม่งั้นมันไม่จบในห้านาทีหรอกไอ้สัตว์ <laughs>
เอ้ยนี่มัน
นี่ผง
สร้างอะไรวะคุ้นๆว่ะ วิหารเจไดปะเนี่ย
โอ้โห เชี่ยวเงาเหี้ยอะไรมาลงเป็นหญ้าวะน่ะ
โอ้โฮ ทำดีจังวะ สายไหม
ใช่หรือ ไม่น่าใช่บอลไอ้สัตว์
สายไหมแม่งละลายนะเว้ยพี่
<chuckles>
ก็หญ้าเนี่ยแหละ
พี่ขอโทษอะ ก็เหมือนพี่โยนจานลงพื้น
ทำไมอ่ะ
โยนทำไมเสียดายจานเอ้า
อ้าว รีบเล่นรีบนอน
<chuckles> คำเริ่มไปนะ
<chuckles>
<laughs>
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่มีใครเขาแย่งเล่นหรอก
ไม่หาเนาะข้ามข้ามก็บอก
โอ้โห
อืม
<chuckles>
น่าสงสารเหลือเกิน
อะไรวะ
ดู
อืม
ยอมทำไมวะ
มันดูมันเก็บรายละเอียดตรงแบบ หญ้าที่เกาะ ปูนนี่
โอ้โหมีซากปรักหักตีนด้วย
โอ้โห หักพัง
ก็เป็นรูปตีน เฮ้ยมีกระดูกด้วย
อ๋อ เอ้ยนี่มันสะพาน Dark Souls ปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันใช้มันใช้กระดูกจิ้งจกทำนั่นน่ะ
ใช่เหรอโหใจมึงเหี้ยมจังวะ
ทำไมพวกมึงเก่งกันจังวะ
<chuckles>
<chuckles>
เนี่ยสะพาน Dark Souls ปะเนี่ย
ดมโมเดลแล้วอารมณ์ดีเลยเขาบอก <laughs> ไม่ใช่กัญชา
<laughs> ทินเนอร์
<laughs>
<laughs> เออ ทินเนอร์เนอะ
กลิ่นทินเนอร์
เออชอบชอบ
ไอ ไอพวกงานทาสีตอน
ชอบชอบโมเดลเหรอ
ชอบคุณจีนอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ส่งเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ชอบทินเนอร์
<laughs>
<chuckles>
เฮ้ยที่มันมีไอ้นี่ด้วย
ให้มันทำน่ารักจังเลย
ที่ Dark Souls สะพาน Dark Souls เนี่ย
ไอ้เท่อะ
โอ้โหดูมันวาดอัศวิน
อยากดมโมเดลแล้วอารมณ์ดีกับเขาบ้าง
<chuckles>
ทินเนอร์เหรอ
ดมตีนกูว่าบอล <laughs>
<laughs>
ดมตีนกูว่าอารมณ์ดีนะเว้ยปอน
ตีนมึงเป็นทินเนอร์เหรอ
เด็กชายคนนั้นดูง้อยเหงา
หลับไงหลับเลยอะ
อ๋อเฮ้ยสวยสวย
เฮ้ยเนี่ยมึงต้องว่างขนาดไหนวะ
ว่าขนาดมันน่ะ
โอ้ว่างอะไม่เท่าไหร่มึงต้องเก่งขนาดไหนดีกว่า
<chuckles> เออเหี้ยว่างมันไม่เท่า
<chuckles> ไอ้ว่างอะเรื่องเล็ก
ใครใช้ว่างก็ทำได้แล้วใช่ <laughs>
<chuckles> ว่างแต่ทำไม่ได้ก็เท่านั้นเนอะ
กูว่างกูยังนั่งกระโดดยางอยู่เลย
เราไม่โดดยางบอลลูนดาดปุ๊บวาดรูป
<chuckles>
ร่างก่อนร่างก่อนเออร่างก่อนแล้วค่อยบน
กล่อง อ๋อ แล้วมันจะสร้างอะไรต่อ
หืมร่างแล้วอะไรนะ
สร้างบ้าน
นั่นแน่ๆย้อนกลับมาซะด้วย
ร่าง
<chuckles> อยากให้เพื่อนฮากับเขาบ้าง
<laughs>
<laughs> เฮ้ยพูดอย่างงี้แสดงว่ากูไม่เคยฮาเลยเหรอวะ
โอ้ฮาตลอดอ่ะ
มึงจะวาดรูปบ้านทำไมวะ
เอ้า
อืมแล้วเขาจะให้เขาวาดรูปเหี้ยอะไรล่ะ
<laughs>
<laughs>
กันมาจากใจเลยเนี่ยกันมาจากใจเลย
เออก็ใช่ไงก็ใช่ไง
<chuckles>
<laughs>
ก็ใช่ไงขำตายแล้วคนทางบ้านไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเหี้ยเขาเขาวาด Japanese เสร็จถ้าไม่ให้เขาวาดบ้านแล้วให้เขาวาดเหี้ยอะไร
<chuckles> นี่นี่เขาร่างก่อนแล้วค่อยบน <laughs>
<chuckles> เหี้ยทำโมมึงเคยทำโมเดลเสร็จแล้วยิ้มปะ
เคยโตตอนผมเป็นทหารอะผมไปเขามีงานทาสีผมโดดไปทาสีอย่างเดียวเลย
โอ้โห
<laughs>
คุณภาพชิบหาย
ใครใครอยากทาสีผมแก๊งผมยกมือหมดเลยผมครับผมครับชอบงานทาสี
อ๋อชอบทาสี
<laughs> ชอบดมดมทินเนอร์
<chuckles> ไอ้เหี้ยไม่น่าทากำแพงวันหนึ่งไม่เคยเสร็จสักทีพวกทหารเนี่ย
<laughs> ดองงานดองงานเฉย
ดองหรือเปล่าหรือมึงนั่งยิ้ม
ๆทินเนอร์ไม่ยิ้มนี่มันปวดหัวด้วยพี่เอาจริงๆเออ
จริงเหรอวะกูวันนั้นกูเติมน้ำมันกูยังนั่งยิ้มอยู่ในรถเลย
ใช่เหรอวะมันเพลินนะ
เพลินนี่เพลินน้ำมันนี่อย่างดีอ่ะ
โอ้ยเฮียแล้วเอาไปทำอะไรวะน่ะ
ในมือของเขามี Tinder
เฮ้ย
แสดงว่าเป็นคนโสด
ผู้หญิงคนนั้นก็ซึมเศร้า
<chuckles> ไอ้เหี้ยไม่โสดแม่งก็หาไอ้เหี้ย
ทำไมวะ ไม่ใช่ไม่ได้ปัดซ้ายอย่าปัดซ้ายไม่เอาไม่เอา
อ๋อ
ของกูปัดขวาอย่างเดียวอะ
โอ้โหเฮีย cancel หมดเลยเหรอ
เออ
อืมไม่คิดจะดูอะไรอย่างอื่นเลยเหรอ
ปัดขวามัน
ผมเป๋
หึ
<laughs>
<chuckles>
หัวหัว
ปัดขวาเออช่างแม่ง
น้องผมเอียงซ้ายนะ
อืม
มุกบ้ากามไม่ชอบ
เหมือนมึงแข่งกันพิการอ่ะ
สายตาสายตาไงสายตาเอียง
<laughs> อ๋อ
อ๋อ
นี่ คืออะไร
White clay เขาบอก
White clay นี่คืออะไร
เฮ้ยพรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่
นั่นมัน White Hall
<chuckles>
ใช่ป่าวะ
ใช่เหรอ
ใช
ไม่รู้อ่ะ
่ๆ ถูกแล้ว
White Hall เหรอ ทำไมกูไม่คุ้นกับคำนี้เลยวะ
เออ
เอออันนี้ปูนปลาสเตอร์นี่หว่า
มึงรู้ได้ไงเขาพูดเหรอ
ก็มันเขียนอยู่ปลาสเตอร์อะ
อืม อืม
อันนี้อะไร อ่านไม่ทัน
<chuckles> เขาบอกว่า ceiling หรือ surface
เราลองมาแข่งทำแบบนี้บ้างไหมเราจะดูว่าเสร็จกี่วันไหมลองไหมทำ
โอ้ โห
challenge ไหม
อย่าใช้คำว่าเสร็จอีกวัน เสร็จหรือเปล่า
<chuckles> โธ่
White glue
พรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่
เออฉันก็เนียดไง
<laughs> มึงอยากสดใสมาบอกเดี๋ยวกูจัดให้หนึ่ง
<chuckles>
ใจเย็นๆใจเย็นวันนี้มีอัปเดตไหมครับอ๋อวันลืมไปวันนี้เขาไม่อัปเดตอยู่แล้วนี่หว่า
อันนี้มี มี มี
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันกำลังทำน้ำตกเว้ย
อืม ไหน ไม่เห็นมีหมูสับเลย
<laughs> นี่ นี่
เออ โธ่เอ้ย เหี้ย
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โหดูมันทำน้ำตกดิ เดี๋ยวส้มตำจะมาแล้วเดี๋ยวส้มตำจะมาแล้ว
ไหนอะไม่เห็นมีเลือดเลย <laughs>
เออ เหี้ย ทำน้ำตกอะไรวะ ไม่เห็นมีลาบเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีเลือด
<chuckles>
ใช่
ทำไมพี่จีนไม่ชอบโปเกมอน
อืม ถ้าพิมพ์กลับมาว่าเสือกนี่กูจะตบมือเลย
เรียบร้อย
<chuckles>
เขาไม่พิมพ์หรอกเขาไม่ใช่คนแบบนั้น
ไม่หรอกไม่หรอก
นะคนจีนไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกนะ คนจีนไม่พิมพ์คำว่าเสือกหรอก
<laughs>
ขยี้ขยี้แจ้เขาพิมพ์ไม่ได้ด้วยนะ
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คาดหวังแล้วคำเลิฟ
ไม่เอา
เขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยไหนเขาไม่กล้าพิมพ์คำว่าเสือกหรอก
เออ มัน มันแบบมันจะเสียหายเนาะเพื่อนคบกันมานาน
เออมันไม่ดีไง
เขาจะไม่มีทางพิมพ์คำว่าเสือกหรอก <chuckles>
เยี่ยมัดละไก
<chuckles>
เนี่ย
ซื้อต่อได้ไหม
โอ้โห
ซื้อ model
ซื้อน้ำตก
อืม
แล้วไหนเลือดอ่ะ
<laughs>
<chuckles> เอาจากมึงเนี่ยแหละไอ้สัส
อยากไปญี่ปุ่นนะ
แบบไป
เออ
เอออยากไปจังอะอยากไปเกาหลีด้วยอะ
ญี่ปุ่นจากไดโอรามานะนะ
อยากไปเกาหลีมากเลย
เกาหลีอยากให้มึงไปเปล่า
เอ้า
เป็นเหี้ยอะไรวะ
<laughs>
<laughs>
ชอบไอ้เหี้ยชอบการเอาไมค์ใกล้ๆอะ
เผื่อไปทำอะไรไม่ดีที่ประเทศเขาไว้ไง
เหรอ
อืม กูไปเที่ยวอย่างนักท่องเที่ยวที่ดีทั้งนั้นน่ะ
ดีดีดี
อืม
อยู่เกินวีซ่าตลอดกูอะ
อืม
เรียบร้อยเฮียผีน้อยทั้งนั้นอ่ะ
โห ตัวขนาดนี้กูไม่น้อยแล้วล่ะใจ
สุกี้ผีน้อยไงบอลอ่ะ
เออซุกี้
ตีน้อย
เคยกินสุกี้ผีน้อยเปล่าล่ะ
<chuckles> Casper เหรอ
ใช่
เอ้า
ไง
ไอ้เหี้ยก็อดซิลล่ากับคอง
เนี่ยเหรอ เอ้าเหรอ
อย่า spoil พี่ปอนยังไม่ได้ดู
มันเป็นภาพ
เออกูไม่เป็นไรหรอก
มันเป็นภาพในโปสเตอร์ ไม่ spoil หรอก
อยากดูข้างล่างอ่ะมีไหมอ่า
เขาปั้นตัวเองปะวะเขาปั้นตัวเองปะวะ
เรียบร้อย
คูณห้าคูณหกไปมันคลิปมันยาวจะได้ดูกันทั่วหน้า
คูณคูณอยู่
เฮ้ย มันเอากระทะทอดเฟรนช์ฟรายมาหรือ
เออว่ะ
ใช่ดิ
พี่ดูมันปั้นตัวเองเลยนะเว้ยพี่
ทรี ดี Printing ไง
เออเขาบอกว่า
จริง
ใช่เหรอ
กำลังบอกให้โหลด Battlefront สองมาเลยครับทุกคน
โอ้โธ่
อืม
โหล
เด็กเมลพีไอ
พื้นที่ผมเต็มอีกแล้วคุณคำเลิฟ
ดมาแล้วเพิ่งลบไปเองเออผมยังหมุนอยู่เลย
เฮ้ยมันเอาผมใครอะ
มันทำขนของ มันทำขนของ
เหี้ยมึงทำละเอียดจังวะ
โห งานละเอียดนี่คืองานจ้าง
นี่
คองต้องถือค้อนด้วยเลยเว้ย
จ้างเท่าไหร่ดีครับ
โห น่าจะหลายหมื่นอ่ะ
แต่อย่าอู้แล้วกัน
ทำไมอ่ะ
อู้บ่จ้างไงไม่ได้ไม่ได้ตังค์นะเว้ย
อืม
<chuckles>
<laughs>
ไหนว่าแม่งไม่เห็นมีเลือดหมูเลยสัตว์ <chuckles>
ไม่มีไม่มีไม่มี
ใจเย็นๆ
ตัดเข้าเลือดหมูเฉยเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคุณคำเลิฟก็ขำตายอะเดี๋ย
<laughs> คลองหน้าไม่เห็นเหมือนเลย
ไม่ขำแล้วเขา มันก็คิงคองตัวหนึ่งอะแหละ
เม็กเนี่ย
คุณจีนกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบ้างไหมครับอยู่ที่อเมริกาลสินธุ์ <coughs>
<laughs> ก็ต้องกินอยู่แล้วเนี่ย
สรุปอยู่อยู่ประเทศไหนนะ
อเมริกาลสินนั่นนะ
อเมริกาลสิน
อเมริกาลสินธุ์อืม
<laughs> มีฮื้อด้วยนะ
<laughs>
Modeler ไทยบอกเวลาซ่อมงานขนจริงชอบไปซื้อขนหมาจากร้านมาใช้
โอ
ไอ้แจ๊บ้สตูดิโอเหรอครับ
ประมาณนั้นแหละไม่ได้กินเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหากินไม่ได้
นี่เหรอ
เดี๋ยวผมผมไปทำให้กินได้ไหม
ร้านก๋วยเตี๋ยวน่าจะมีนะ
อันนั้นนั่นนั่นนั่นนะ
เฮีย
ร้านก๋วยเตี๋ยวน่าจะพอมี
นี่ไงก็ไปร้านญาติเราไงพี่แน็กอยู่ฮาวายอ่ะ
อันนี้คือคือทำอะไรเอ่ย
อเมริกาแม่งไม่ใช่ใกล้ๆนะไม่ใช่
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนแม่งนั่งรถเมล์ก็ถึงฮาวายแล้วอะ
แล้วรถเมล์ไม่ถึงฮาวายแล้วฮาวายเป็นเกาะไม่เหรอวะ
เนี่ยมึงต้อง
มันทำพ่อพิมพ์
ละเอียดขนาดไหนวะ
แม่แม่ <chuckles> สัตว์
<laughs> ผู้ชายพ่ออยู่แล้ว
อ๋อ
เอาตังค์ก่อน
ฮะ
ไม่ต้องรอตังค์รอหมดโควิดก่อนเพื่อน
เออเรา
ใช่ใช่ใช่
พี่จะไปเสี่ยงใต้กับโควิดไม่ได้นะเว้ย
เดี๋ยวไปด้วยกันเลยไปทั้งตลาดคลองถมไปทั้งตลาดมืดตอนกลางคืนเลยไปทีเดียวเลย
โหตลาดมืดที่จะต้องเอาไฟฉายไปอีก
อืม
ไม่กูเปล่งแสงได้ตัวกูอะไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยพ่อนีออนไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้เหี้ยพ่อเป็นไททันไอ้สัส
นีออนเจเนซิสรู้จักปะล่ะ
ไอ้เหี้ยพ่อสแซมไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตาแซมไม่ได้ปล่อยแสงนะเว้ย
พ่อหญิงห้อย
คันหูเลย
เอาตีนกูไปแคะไหมล่ะ
<laughs>
โอ้
<laughs>
แล้วใครหยอดอะบอล
ปอนพี่น้องไงปอน <laughs>
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกกูงี้ไม่ต้องมาเรียกกูว่าพี่หรอก
<laughs>
แค่แล้วใครหยอด
นี่เดี๋ยวมันลงสีก็ซิล่าอีกอะพี่
ใจเรียกเรียกกูปอนไม่ต้องเรียกกูว่าพี่หรอก
อ๋อโทษโทษโทษหยอกหยอกหยอก
อ้าวมึงพูดเองนะไอ้ปอสไอ้สัส <laughs> เออทำไมมึงไม่เล่นวะ
เออเนี่ยกูหวังเนี่ยกูหวัง
ลืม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 ้
โอ้โธ่เอ ย
มันก็เกรงใจอะไรอย่างงี้เปล่า
โอ้ยลืมดิ เดี๋ยวนี้ตลกเขาออกตัวหมดแล้วโดนลุมด่าอยู่ไม่เอา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เราไม่ใช่ตลก
เออ เราเป็นตลกแหละแต่เป็นตลกแดก
นี่มันถึงยุคของเราแล้วนะเว้ยพี่
ยุคเราอีกแล้วเหรอ
เออ หมดกระบวนการโจ๊กเกอร์ก็จะเป็นของเราแล้ว
เราเป็นกระบวนการอะไร
ขบวนการอะไร
คนกระบวนการน้ำตก
<laughs> อะไรอะไร อะไร
รีบรีบ
อะไร อะไรเพื่อน
รีบรีบรีบ
มันการน้ำตกไง
รีบรีบ รีบ
เหี้ยสินคว่ำแล้วล่ะ
มันมันกำลังเข้าไอ้ช่วงนี้อยู่ไงมันฮาอยู่ก็เลยขยี้มันหน่อยนึง
อ๋อ เออ มัน <laughs> พี่พี่จีนเขาถามว่า
เฮ้ย
อ๋อมันสู้กันบนเรือนี่หว่า
คุณการ์ดแมน
เอ้ยตกใจอะไรอะ What the hell man come on baby
เฮ้ยใช่เหรอคุณการ์ดแมน comeback เหรอ
มาได้ไงวะมาตีหนึ่งด้วยนะ
เฮ้ย ไอ้เชี่ยคุณการ์ดแมนมันอยู่ได้ไง ในป่าไม่มีเน็ต
<laughs>
ยังไม่ได้ถามจริง ก็อาจจะรอให้เราถามอยู่ปะวะ
ยังไงคุณการ์ดแมนลองดูคลิป <laughs>
<laughs>
เฮ้ยทำไมมันมี mock-up ตัวเล็กด้วยหรือว่ามันทำตัวใหญ่วะ
โอ้โห ดีเลย์เยอะไป เป็นที่ปัญหาอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย
แชท delay หนึ่งเดือน ที่นี่แปลว่าเราคุยกันก่อนแล้ว
แค่ผม delay แค่สิบห้าวิคำแล้วก็ไม่พอใจแล้วนะคุณการแมน
<chuckles>
<laughs>
แม่งใช้คำว่าขับเลิฟไม่พอใจเลย <chuckles> เฮ้ยซีโนมอฟ
delay
แล้วมันเอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
ใช่เหรอมันชื่อนี่เหรอ มันชื่อว่าเอเลี่ยนไม่ใช่เหรออ้าว
มันชื่อ Xenomorph ชื่อจริงๆอ่ะ
นั่นไงแม่งแม่งเล่นเองกู
มันเป็นพันไงอ้าวเสร็จแล้วเหรอ
cancel
มันเสร็จไวจังวะ
ข้างในไม่มีอะไรไงทำแค่ตู้อย่างเดียว
ปะโท
<chuckles> โครงการนาเปรี้ยว
นาซา
นา
เฮ้ยซีโน
เปิดไฟหน่อย
เกลือ
มอร์ฟ
เฮ้ยเฮ้ยเอเลี่ยนเบอร์บาตอฟ
<laughs>
กูก็พูดอยู่ว่า Xenomorph
<laughs>
<chuckles>
เฮ้ยสวยอยากได้อ่ะ
อยากได้ซีโนมอร์ฟเหรอ
แนะนำดีจัง
อยากได้หัวใจเธออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยฉลามฉลามฉลามพี่ฉลาม
อะไรแก้วเหรอ
ฉลามไม่เอา
เอาเอา channel เข้าไปดูไหม
เออนี่มันคนละ
<laughs>
channel นี่มันของไอ้แจ็คกี้ชานอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
นี่ไงแจ็คแจ็คครีเอเตอร์ไ
ชื่ออะไรนะ
อ๋อแจ็คแจ็คคิด
ง
<laughs> ลพบุรีปลอดภัยดีไหมครับสุราษฎร์เมืองร้างแล้วคุณการ์ดแมนถาม
<laughs> บุรีก็ไม่น่านะคุณการ์ดแมน
นนทบุรีตอนนี้ซอมบี้เดินแล้วครับ
<laughs>
เดินมากินคนเหรอ
เดินมากินมึงอ่ะ
นนทบุรีมันตัวเลขมันเท่าไหร่วะ
เอ้า
นี่ไงก็เช็คในโควิดตัวร้ายที่ผมทำไว้ดิพี่
คือเหี้ยแล้วโควิดตัวร้ายกูไม่ชอบชื่อแม่งไอ้สัตว์
ต้องพิมพ์
ชื่อแอปมันน่ารักมากเลยเนอะ
ต้องพิมพ์คำว่าโควิดด้วยเหรอโควิด
มันชื่อนี้จริงหรือว่ามึงตั้งเอง
<laughs> ตั้งเอง
นนทบุรีไม่มีการลานในเวน
เออ
โควิดตัวร้ายไอ้เหี้ยน่ารัก
อยุธยาสามร้อยคน
โอ
เพิ่ม้ขึ้นสิบสองลำดับยี่สิบสอง
ลำดับที่ยี่สิบสอง อ่าพรุ่งนี้อยุธยาขึ้นอันดับหนึ่งแล้วมั้ย
โอ้โห
พี่จีนอยู่จังหวัดอะไรนะ อเมริกาลสินธุ์
<laughs>
<laughs>
ไม่มีไม่มีมันก็พิมพ์
ไอ้เหี้ยมันไม่มี
ไม่มีไม่มีอเมริกาสิทธิ์ไม่มีสัตว์ไม่มี
นะ เนี่ยมันก็พิมพ์นะ
จริงๆจริงๆกรุงเทพนนท์เนี่ยนับรวมไปเลยก็ได้นะเหี้ยห่างกันแค่คลองประปา
พิมพ์พิมพ์ให้คุณการ์ดแมนหน่อยสุราษฎร์ธานี
กรุงเทพนนท์ปทุมอ่ะก็คือกรุงเทพและปริมณฑลบุรีอ่ะ
เออ อะไรนะ
<laughs>
<laughs> ก็เรียกมันธนบุรีไง
สุราษฎร์มันเขียนยังไงวะ
เงียบจังเลยอ่ะ
สุ
นี่ไงสุราษฎร์
สุราษฎร์
สุราษฎร์อยู่จังหวัดสงขลาเนี่ยอ่ะ
สุราสอ นี่
ใช่
สุราษฎร์ธานี
แม่งพิมพ์ไม่ถูกก็สักคน
สุราษฎร์อยู่จังหวัดสงขลาไง
สุราษฎร์อะไรนะ อะไรนะ ขออีกรอบหนึ่งอะไรนะ
สุราษฎร์อยู่จังหวัดสงขลาไม่ใช่เหรอ
สุราษฎร์มันจะอยู่จังหวัดมันจังหวัดสุราษฎร์
สุราษฎร์แม่งมี มีดอชดารอเรือกะลันด้วย
เนี่ยสัตว์กูต้องพก <coughs> กลับมาพกแอลกอฮอล์ติดตัวอีกแล้วเหรอวะ
เหล้าอะนะพวกสี่สิบดีกรีแล้ว
เมานะเว้ยบอกให้
ไม่ใช่ เจลล้างมือ แอลกอฮอล์ล้างมือ
อ๋อ
แอลกอฮอล์ล้าง
ไอ้เหี้ย
อ่ะไม่มี
มือ
พวกไอ้อะไรวะไอ้สัส
<laughs> ไม่มีจิบจิบบ้างเหรอ
ตรงไหนเขียนโควิดตัวร้าย
โควิด โควิดตัวร้ายมันเป็น
<laughs> คุณการ์ดแมนดำ
<laughs> มันเป็นชื่อห้องเหรอเป็นชื่อชื่อห้องแชท
<laughs> น่ารักอะดิชื่อ <laughs> ก็มีตัวร้าย